ขออภัยจริงๆ เสียงทำให้หมอแบบโอ้โหรบกวนสมาธิมากเลย มันวันวันอะไรก็ไม่รู้นะ แต่ทุกวันมันก็ไม่มีนะ มันก็ไม่เปิด มันก็ไม่ดังขนาดนี้ น่าจะมีคนไป โหคนที่อยู่ใกล้แถวนั้นจะเป็นยังไงเนาะ นี่ขนาดเราอยู่ไกลแล้วนะ น่าเดินไปตบกระบาล <laughs> ภาษาเพื่อนฝูงโหดนะ หมอเป็นคนโหดนะ คือ โหดไอ้พวกที่แบบว่า คือหมอเกลียดมากไอ้พวกอบายมุขแบบว่าไอ้พวกแบบเทาๆสีเทา พวกแบบอโคจรทั้งหลาย ไม่ได้บอกว่าตัวเองดีมากนะ ตัวเองก็แบบมีอารมณ์แบบโมโหปากร้ายเหมือนกันนะ โมโหเหมือนกัน แต่ก็ โมโหมันต้องมีสาเหตุ ไม่ใช่อยู่ๆก็ นั่นขึ้นมา มีคนทำให้โมโหอะนะคะ มันถึงจะแบบขึ้นอะ <laughs> ถ้าว่านี่แหละถึงจะต้องใช้ธรรมะข่มนะคะ เราก็คือปุถุชนคนธรรมดานะ ไม่ยังไม่อรหันต์ โดยเฉพาะแบบไอ้พวกแบบ อืม มารมันเยอะนะคะ ถ้าจะไปทางธรรมกว่าจะกว่าจะทำสำเร็จ มารมันเยอะ ต้องคอยแบบมายั่วยุอารมณ์คุณให้ขึ้นเสมอ อ่ะ The World วันนี้วันโกนก็จะแรงเนาะ เปิดดังมาก ไปต่อไม่เป็นเลย คือเหมือนมีคนทางไกลอยากพูดอยากคุยกับคุณนะ ไพ่มันบอกนะคะ แล้วไพ่คู่ก็ขึ้นมา คนที่จบไปแล้วคนเก่า แต่คนคนนี้มีผู้หญิงสองคนในความสัมพันธ์เลย มีทั้งคนเก่าของเขา มีทั้งคุณ คุณน่าจะเป็น Queen of Swords ส่วนคนเก่าของเขาน่าจะเป็น Queen of Wands หรือมีใคร เห็น King Sword King Queen Pentacle หรืออาจจะเป็นคนเดียวกันก็ได้คุณกับเขาสองคน แต่มีพลังงานของคุณเนี่ยเป็นทั้ง Queen Sword แล้วก็ Queen ไม้ คุณอาจจะไม่ใช่ เหมือนตอนนี้ช่วงนี้คุณอารมณ์แบบ แข็งอะนะคะ ไม่ไม่ไม่ได้อ่อนโยน นะ คุณรู้สึกแบบ ไม่พอใจในสิ่งที่คนคนนี้เขา อันนี้ไพ่เก้าถ้วยหรือสิบถ้วย Ten of Cups อืม พลังงานครอบครัวขึ้นเด่นมากเลย นะคะ น่าจะ น่าจะเป็นแรนดอมของคนมีคู่หรือคนแต่งงานแล้ว มีครอบครัวแล้ว มีคอมมิตเมนต์ชัดเจนนะคะเนี่ย พลังงาน น่าจะให้แบบ มีคนไปแบบ ทำให้แตกเฮิงเลย น่ามีคนไปจัดให้สักที <laughs> จัดให้สักทีสองที Page of Swords Nine of Cups พลังงานแปลกๆมากเลย ไม่มีความเคลื่อนไหวอะไรนะ มันเป็นพลังงานแบบ จริงๆมันก็เป็นไพ่ดีนะ ความสำเร็จความอะไร ในครอบครัว อ่า มีไพ่ อ่า พอบอกไพ่ดีมีเสียใจ Temperance มีการเทกัน มีความ ความสัมพันธ์นี้เคยมีความสุขร่วมกัน แต่เปลี่ยนแปลง มีคนทำให้อีกคนเสียใจ อืม ความขัดแย้ง ไพ่ของความขัดแย้งเยอะมาก เลขห้า ตองห้านะคะ ตองห้านะ คำพูด ถ้าไม่ใช่คนมาดูเป็นคนโสดระมัดระวังการทะเลาะเนี่ย ของหมอมีไปแล้วมั้ง ทะเลาะ คำพูด ในครอบครัวที่ทำให้แบบ Seven of Swords คำพูด มีคนทำอะไรลับหลัง ถ้าเป็นความสัมพันธ์ก็ อืม ขออภัยค่ะที่หยุดไปสักพัก คือ ตัวเขาต้องมีตัวใครคนใดคนหนึ่งนะคะ ตอนแรกก็เป็นแฟนกันเป็นสามีภรรยาแต่มีคนหนึ่งโกหกแล้วก็ หลอกลวง เนี่ยพูดไม่จริงพูดไม่หมด ทำอะไรลับหลังติดดาบ Two of Cups อืม โหไพ่คู่สองใบอ่ะ อืม โอ้ยคุณเป็นคู่กันแต่แฟนคุณอาจจะทำตัวแบบ ตอนแรกก็ รักกันดีนะ รักกันดีเข้าใจกันดีอยู่ด้วยกันเป็นสิบถ้วยสิบเหรียญลงทุนทำธุรกิจด้วยกันแต่พอต่อมาต่อมามีอีกคนหนึ่งพอธุรกิจเริ่มมี มีแบบ มีเงินเข้ามาก็เริ่มเปลี่ยนไปนิสัยใจคอเปลี่ยนไป แล้วก็อาจจะแบบ โกงนะคะเอาเงินคุณไป ไปให้ผู้หญิงอีกคนหนึ่ง ไปเปย์ผู้หญิงอีกคนหนึ่ง ทางที่เป็นแฟนคุณจะมาดูแลคุณหรือมาเทคแคร์คุณไม่ เออพลังงานใครน่ะแรงมาก ทำให้คุณเป็นสิบดาบเก้าดาบ ทำธุรกิจร่วมกันนะแต่เอาเงินคุณไปให้ผู้หญิงอีกคนหนึ่ง ใช้ คุณก็เลยอาจจะจับได้ผิดหวังเสียใจนะคุณห้าถ้วย ห้าถ้วยสิบดาบเก้าดาบเจ็ดดาบคุณก็เลยมีการบล็อกกันทะเลาะกันก่อนนะแล้วก็บล็อกกันแล้วก็เลิกนะคะมีการเลิกมีการจบ The Death นะตั้งแต่แรก ไพ่เล่าเรื่องของใครไม่รู้นะลองดู จบหย่าร้าง ไม่ได้จบแบบ คือแบบว่า อาจจะยังไม่ได้หย่าแยกกันอยู่ไปเลย แยกกันเลย หรือว่าบางทีคุณก็เป็นแฟนกันเฉยๆ แต่เคยแพลนอนาคตร่วมกัน แต่คราวนี้ไปไม่ถึงนะคะ ทำธุรกิจแล้วขัดผลประโยชน์กันก่อน เป็นได้แค่แฟนกันแล้วก็เริ่มต้องเลิกกัน